iPhone 15 Pro ยังไม่เปลี่ยนไปใช้ปุ่มแบบ Solid State Button อ้างอิงจากซัพพลายเออร์ของ Apple อี ยู เตือน Apple ไม่ให้จำกัดความเร็วสาย ยู เอส บี ซี กับ iPhone 15 iPhone ถูกทดสอบ Drop Test มีความสูงราว สี่พันสามร้อย เมตร แต่ยังรอดมาได้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 15 Pro ยังไม่เปลี่ยนไปใช้ปุ่มแบบ Solid State Button อ้างอิงจากซัพพลายเออร์ของ Apple iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max เคยถูกอ้างถึงบ่อยครั้งว่าจะเปลี่ยนปุ่มกดด้านข้างเป็นแบบ Solid State Button ใช้การสัมผัสแทนการกด แต่นักวิเคราะห์หมิงชือ Kuo ได้อ้างว่า Apple ชะลอแผนการเปลี่ยนปุ่มกดออกไปแล้ว เนื่องจากติดปัญหาทางเทคนิค รายงานล่าสุดได้สนับสนุนคำกล่าวอ้างของหมิงชือ Kuo โดยยืนยันว่าซัพพลายเออร์ของ Apple ได้ยกเลิกแผนนำเข้าส่วนประกอบที่เกี่ยวข้องกับปุ่มแบบ Solid State Button ปุ่มแบบ Solid State Button เป็นระบบสัมผัสซึ่งจำเป็นต้องมีการเพิ่ม Taptic Engine เพื่อช่วยให้ผู้ใช้รู้สึกได้ว่ามีการกดปุ่มแบบใหม่ แต่ซัพพลายเออร์ Current Logic ซึ่งได้รับหน้าที่จัดหาชิป เอช พี เอ็ม เอส รวมถึงไดเวอร์ระบบสัมผัสสำหรับ Taptic Engine ใน iPhone ยังไม่มีแผนนำส่วนประกอบสำหรับชิป เอช พี เอ็ม เอส เข้าสู่ในตลาดสมาร์ทโฟน นักวิเคราะห์ของบาเคมั่นใจว่าชิป เอช พี เอ็ม เอส ของ Current Logic น่าจะหมายถึงปุ่มแบบ Solid State Button ปุ่มแบบ Solid State Button ด้านนักวิเคราะห์เจฟพูเชื่อว่า Apple ยังมีแผนนำปุ่มใหม่แบบ Solid State Button มาใช้กับ iPhone 16 ที่จะเปิดตัวในปีหน้า ที่มา MacRumors อี ยู เตือน Apple ไม่ให้จำกัดความเร็วสาย ยู เอส บี ซี กับ iPhone 15 Apple มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อจาก Lightning เป็น ยู เอส บี ซี สำหรับ iPhone รุ่นใหม่ๆ ในอนาคต เนื่องจากกฎหมายใหม่ในยุโรปบังคับให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคเกือบทุกประเภทที่ส่งเข้ามาวางจำหน่ายในยุโรปต้องใช้พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี ด้วยกฎหมายดังกล่าวทำให้ iPhone 15 ทั้ง สี่ รุ่นถูกลือว่าจะเป็น iPhone รุ่นแรกที่เปลี่ยนมาใช้พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี ซี อย่างไรก็ตามก็มีข่าวลือตามมาว่า Apple อาจจำกัดความเร็วของสาย ยู เอส บี ซี ที่จะนำมาใช้กับ iPhone รุ่นใหม่โดยใช้วิธีเดียวกับสาย Lightning กล่าวคือสาย ยู เอส บี ซี ที่ไม่ได้มาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ Made for iPhone อาจถูกจำกัดความเร็วในการเชื่อมต่อ ทั้งความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลและความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อตอบสนองต่อข่าวลือนี้ เทอร์รี่ เบตัน คณะกรรมาธิการยุโรป ได้ส่งจดหมายไปยัง Apple เพื่อย้ำเตือนว่า Apple ไม่ควรจำกัดการทำงานของสาย ยู เอส บี ซี และถ้าฝ่าฝืนอาจมีผลให้ iPhone ที่ถูกจำกัดการเชื่อมต่อ ไม่สามารถเข้าไปวางจำหน่ายในยุโรปได้ เมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ สี่ เนื่องจากกฎหมายใหม่ของยุโรปจะมีผลบังคับใช้ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ หมายความว่า iPhone 15 Series ยังมีความเป็นไปได้ที่จะถูกจำกัดการทำงานของสาย ยู เอส บี ซี ถ้าหากข่าวลือดังกล่าวเป็นความจริง แต่จะไม่สามารถทำได้กับ iPhone สิบหก Series ที่คาดว่าจะเปิดตัวเดือนกันยายนปีหน้า ที่มา MacRumors Apple ปล่อยอัปเดตความปลอดภัยด่วนสำหรับ iPhone iPad Apple ปล่อยอัปเดตความปลอดภัยด่วน Rapid Security Response อาร์ เอส อาร์ สำหรับ iOS สิบหกจุดสี่จุดหนึ่ง และ iPadOS สิบหกจุดสี่จุดหนึ่ง เพื่อแก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัยทั่วไป ระหว่างรออัปเดต patch ใหญ่ นับเป็นครั้งแรกของ Apple ที่มีการปล่อยอัปเดตในลักษณะนี้ อัปเดตดังกล่าวปล่อยให้ผู้ใช้ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนา ผู้ร่วมทดสอบเบต้า หรือผู้ใช้ทั่วไป โดยทุกคนจะได้รับการอัปเดต patch ดังกล่าว ภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง เมื่ออัปเดตแล้วเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ในหน้า About เกี่ยวกับของอุปกรณ์จะมีวงเล็บ A ต่อท้าย โดยเป็น iOS สิบหกจุดสี่จุดหนึ่ง วงเล็บ A หรือ iPadOS สิบหกจุดสี่จุดหนึ่ง วงเล็บ A การอัปเดตความปลอดภัยด่วน อาร์ เอส อาร์ จะดาวน์โหลดและติดตั้งใน iPhone หรือ iPad โดยอัตโนมัติ และอาจมีการอัปเดตบางรายการที่จำเป็นต้องรีสตาร์ทเครื่อง ผู้ใช้สามารถปิดการอัปเดต อาร์ เอส อาร์ อัตโนมัติ โดยไปที่ ซอฟต์แวร์อัปเดต รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ Automatic Update รายการอัปเดตอัตโนมัติ Security Response and System File การตอบสนองด้านความปลอดภัยและไฟล์ระบบ อย่างไรก็ดีไม่แนะนำให้ปิดการอัปเดต อาร์ เอส อาร์ อัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของ iPhone และ iPad ของคุณครับ ที่มา Apple iPad อาจได้รับ Final Cut Pro ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตามด้วย Logic Pro ในปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ใช้ Twitter แอท analyst เก้าสี่หนึ่ง อ้างว่าแอปพลิเคชัน Final Cut Pro และ Logic Pro จะได้รับการพัฒนาให้รองรับ iPad ในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า ตามลำดับ ก่อนหน้านี้ แอท analyst เก้าสี่หนึ่ง iPadOS เจ็ด ยังมีอีกเวอร์ชันที่ออกแบบมารองรับ iPad ขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหนึ่ง นิ้ว โดยคาดว่าจะใช้ชิป เอ็ม สาม Pro รองรับการต่อจอภายนอก หก เค หกสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกัน สอง จอ ล่าสุดแหล่งข่าวรายเดียวกันยังอ้างว่า iPadOS แปด สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ จะสนับสนุนแอป Final Cut Pro ในปี สองพันยี่สิบห้า และจะรองรับแอป Logic Pro โดยเชื่อว่าทั้งสองแอปจะมีความสามารถเทียบเท่าเวอร์ชัน macOS แต่ถูกปรับให้เหมาะสำหรับอุปกรณ์จอสัมผัส Apple ร่วมกับ Google เพื่อแก้ไขปัญหาการใช้ AirTag ไปติดตามที่ไม่พึงประสงค์ Apple และ Google ร่วมกันเสนอข้อกำหนดอุตสาหกรรมที่จัดทำขึ้น เพื่อช่วยจัดการปัญหาการนำ AirTag หรืออุปกรณ์ติดตามตามตำแหน่งบลูทูธไปใช้ในทางที่ผิด เช่นการติดตามผู้อื่นโดยไม่พึงประสงค์ และยังถือเป็นครั้งแรกที่มีการจัดทำข้อกำหนดลักษณะนี้ ข้อกำหนดที่ Apple และ Google ทำร่วมกันจะทำให้ AirTag หรืออุปกรณ์ติดตามตำแหน่งแบบบลูทูธสามารถทำงานร่วมกับคุณสมบัติการตรวจจับและการแจ้งเตือนเมื่อพบการติดตามโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งบนแพลตฟอร์ม iOS และ Android นอกจากนี้ทาง Samsung ไทย Chipolo UFI Security และ Pepper Bee ต่างก็ให้การสนับสนุนร่างข้อกำหนดดังกล่าว ซึ่งจะใช้เป็นแนวทางปฏิบัติและข้อแนะนำสำหรับผู้ผลิตที่เลือกจะใส่ความสามารถเหล่านี้ไว้ในผลิตภัณฑ์ของตน ข้อกำหนดดังกล่าวได้รับการเสนอในรูปแบบ Internet Draft ผ่านทาง Internet Engineering Task Force ไอ อี ที เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรพัฒนามาตรฐานระดับชั้นแนวหน้า Apple และ Google ยังเชิญชวนให้ผู้สนใจเข้าร่วมตรวจทานและแสดงความคิดเห็นในช่วงระยะเวลา สาม เดือนข้างหน้านี้ และหลังสิ้นสุดช่วงแสดงความคิดเห็นแล้ว Apple และ Google จะร่วมกันพิจารณาข้อคิดเห็นดังกล่าว เพื่อนำมาปรับใช้ จากนั้นจะมีการเผยแพร่ข้อกำหนดสำหรับแจ้งเตือนการติดตามโดยไม่พึงประสงค์ฉบับจริงภายในปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะนำไปใช้ใน iOS และ Android เวอร์ชันต่อไปในอนาคต iPhone ถูกทดสอบ Drop Test มีความสูงราว สี่พันสามร้อย เมตร แต่ยังรอดมาได้ ชมคลิป iPhone เครื่องหนึ่งไม่ทราบรุ่นอย่างแน่ชัด ต้องตกจากเครื่องบินที่มีความสูง หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุต หรือราว สี่พันสามร้อย เมตร โดยไม่ได้ตั้งใจ โชคดีที่สวมเคสป้องกันไว้ จึงไม่ได้รับความเสียหาย และยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ ฮัตตัน สมิธเป็นเจ้าของ iPhone สุดเคราะห์ร้าย ได้ทำกิจกรรมดิ่งพสุธา และถ่ายวิดีโอลง TikTok ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทันทีที่ฮัตตัน สมิธกระโดดออกจากเครื่องบิน iPhone ของเขาก็หลุดออกจากกระเป๋ากางเกงทันที ซึ่งคาดว่า iPhone น่าจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่า ร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง หลังจากฮัตตัน สมิธลงสู่พื้นโลกก็ได้ออกตามหา iPhone และพบว่ายังทำงานได้ตามปกติ ซึ่งน่าจะเป็นเพราะสวมเคสป้องกันไว้ และยังตกบริเวณที่เป็นโคลนด้วย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขอ